ลงมืดนี่เชื่อ
เออมันก็ทั้งซอยทั้งกินเนี่ยเพราะว่ามันตอนใหญ่เลยบ่ได้ซอยแต่
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ วันนี้เฮากามาเอ็ดกินให้เขาเจ้ามาปั่นข้าวอีกได้ วันนี้นี่เฮาสิห้าไก่สองโต นะบ่าวผู้ไทยไปได้มาเอ็ด ปั่นข้าวบ่าวผู้ไทยได้ปั่นก็ยักแล้วแล้วค่อยมาเขายักแล้วละเดี๋ยวเฮาสิเอ็ดกินเลยวันนี้นะเขาเจ้าปั่นก็ยักแล้วละ เอารถ เอาเข้าขึ้นรถ เอาไปแล้วคันหนึ่งก็ได้เข้าประมาณ ห้าสิบสอบนะ เอาเบิ่งตอนนี้บ่าวผู้ไทยกำลังจี้ไก่นะ
ไก่ลูกไก่
สองโตแล้ววะ
อืมสองโต
เพิ่นห้าไก่สองโตได้สู้เขากิน เอาเอ็ดโคผู้ละโตได้ไก่กะบ่าวผู้ไทยตัวนึงคอยตัวนึงนะ เฮาสิลงขนไก่เนี่ยบัดนี้ ต้มน้ำร้อนโลเอา ตอนนี้ก็เพิ่นปั้นแล้วได้นะ ลุกสบายจะคุณมึง โอ้ยแม่ได้สมุนไพรใช่เนาะต้มใส่สมุนไพรนี่ โอเคเลยได้นี่ต้มไก่ใส่สมุนไพรนี่คักเลย
เดี๋ยวล่ะ สี่สิบแปด สี่แปด เข้าเข้าไปเออเข้า
เอาลกหุ่นแล้วแล้วนะเฮาสิไปจี้ลำอีกให้หุ่นนี่มันออก
โอ้ยแต่เพิ่ม
เออโอ้โหไม่พุ่นละ มาพอแล้ว
เอาปะ
อืมนะ ไก่เฮาก็จี้แล้วได้เฮาสิ เออบ่าวไทยเพิ่นค้างหม้อนะ หม้อต้มเด้ต้มใส่หม้อใหญ่เลย เพิ่นเอาส้มท่านเอาเพิ่นซื้อซ้ำมาเอ็ดโคอยู่นี่นะปัญหาแถวบ่เอ็ด เพิ่นเอ็ดอยู่เทิงก็พุมันบ่มีบ่อนอยู่เลยนะเฟิงไหลขึ้นจนหมดละเถงอะ เดี๋ยวล้างน้ำแล้วสิไปเอ็ดโคอยู่พู้นนะเสื้อโพด นี่
อันนี้มันยัง
เจ้าของหกปั้นนะเด้
แต่แม้นอยู่ผู้สาวบ่ได้คิดใจ หามันมีจะคุยจักมันเป็นวะ มันบ่มีความคุยสาว
โอ้ยกูเจอนี่นะ
เออมันมีความคุยสาววะ โอ้ยเอิดหยังความคุยสาว
มัน ข้าวเส้นนี้นะ มันเป็นไปเลยว่า
กระพุ
คือว่าเขาเก็บไปซื้อนะบ่เก็บ
บ่แล้วลูกชายเล่าเบาๆย่าแล่ปลาเฮาใกล้ปะ
กระปูเอาตาเอากระปูนั่นบ่
เออยังน้อยเดียวเนี่ยนะละเบา
ยาละปากแล้ว
เฮาว่าจะเอาไปเสิร์ฟลูกชายเจ้าบ่
อันสาม นี่นะวะมันนี้นะ ตัวนู้นก็มีบ่
บ่อนอื่นก็ บ่เออเข้าแล้วจะมันมีพัน
โอ้โขงเนาะ
มันโค้ง
เอ็ด
มีเดินแบบเพิ่ม
โอ้นอนก็พุ่มคืนก็ตื่นมาก ไปพุ่มไปมันพุ่มก็ไม่ได้เว้นเลย
มันละเร็วบ่ มึงนี่นะ
ซื้อน้ำหาได้อยู่เฮาเฮานอนเว้นน่ะได้อยู่เอาน้ำไป
อืม ปลาไข่หลังมันนะ
เอาไหม
บ่แลมันอันนั้นล้างเลย
คือน้ำแล้วเนาะ
อืม
เออกินดิบนะได้ปะ
อืมคักคือหยังนี่
อะไรติ
อืม
โอ้จักสิเอิ้นเธอเนาะ
สาวเลยนะ
เอาเถอะท่าน
เอาได้ถุงเท่าไหร่
เหมือนเลย
ปลากระป๋องนะ ต้มปลากระป๋องบ่
บ่แล้วมันแก่
กินเช้านี่แหละ
แต่ว่าซื้อผู้เจ้าเอาหน้าสิจะมีได้มาก
อ๋อโต ลุงเหลิงนั่นน่ะบ่อนเงาก็คูนนี่นะมาเบิ่งบ่ใช่
คืออะไร
บ่อนบังลม
เป็นแต่เฮาอั่น เอ็ดบ่นอนอยู่คักกว่านั้นเนาะ อืม
ตั้งแต่เก้าโมงพอดีเลยเชื่อบ่
แล้วได้อันนี้กันนะ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปซื้อหม้อเลย
อยู่เมื่อนั่นเลย เราเอิ้นเมื่อก็บ่ได้อยู่นอนหน้าพี่
เต็มหม้อ
ว่านะ
ใส่มันตับมันเฮาเอาไปใส่น้ำลังอันนี้นะ
โอ้ยแล้ว ปั่นข้าวแล้วแล้วข้าวเจ้าขึ้นไปลิ้นด่านก็
อืม
เนาะ
ที่ไม่เท่าหนา
ทีมงานเพิ่นมาปั่นข้าวได้เพิ่นเพิ่นทาจุดเถงละ
เอาขึ้นไปอ่ะ พี่น้องไปเอา
สามคนนะมารอบนี้นะ
ขึ้นไปเอา
จ้ามาคิดสิตำแจ่ว แจ่วกับ
กินกับต้ม
อ่าหม้อก็โฟดละเดี๋ยวเราสิไปหาหางมดแดงมาใส่ก่อน นี่หางมดแดงก็เห็นละหางบักใหญ่เลยนะ สดๆอยู่ เดี๋ยวเราสิไปเอาพามาตัดเอาก่อนพอได้มดแดงละ โกโก้เดี๋ยวสิไปซื้อหม้อเลย อ๋อหม้อกำลังเดือดนะ ลงมืดนี่เชอะ ส้มพอแล้วบ่ โอ้ยังมันส้มโพดแล้วพอแล้ว
ซีมก่อนนะ ซีมทั้งตอนผมได้ซีมกะ
อ่าปักตีบ่เลยก็
อืม แซ่บนะพักนะ
เดี๋ยวค่อยมาตักเอาแจ่วนี้ขึ้นไปตำก่อนนะทุกคน ตำแจ่วมาเกาะคักๆเลย หม้อเราก็น่าจะสุกแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเราสิได้ปรุงเลยนะ
จางเข้มทีมนะ
พอดีแล้ว
เขาเขาก็ไม่เห็นเลยทีมงานจัดเข้าว่ะอ๋อเนาะ
อืมหัวหน้า
มีเฮาก็มีเห็นเลยเนาะทีมงาน ลูกชาวนาพาโลยนะแจ้วพี่น้อง
ต้มไก่ ซื่อ
ผู้ดีผู้ดีคนนี้นะโมเป็นคนมักกล้องปะเลยนะ อย่ามาเหลือกล้อง
พวกยังกินที่แก่พวกผู้อยู่กบ
กินอยู่เถียง
ตอนนะ
ไห้เถียงนา
มันได้แบ่งบ่แจ้ว
อันนี้แบ่ง
ตับมันละตักเอาจงภูมิสิ เนาะตัวนี้กัน
อืม ตัวนี้เนาะ
กินไปแล้วกินเท่าตับนะแต่นั้น
ชิเลิศ เลิศเลิศตับเป็น
มาเด้อมาเด้อ
มามามาพี่น้องบัดนี้
พี่น้องทำกินหมดแล้วนะ
ต้องย้ายเขา
เอออย่าเชื่อนั้นอย่าเชื่อนั่นก็ได้เออจะตกได้ เข้ากันนะ
มาเด้อ
ต้มไก่ละเนาะ
แล้วแล้วได้วันนี้ต้มไก่กับ ทีมงานปั่นข้าวเพิ่นก็มาแล้ว
อ่ะ
เพิ่นมาอยู่นำกันอยู่สามคนผู้หนึ่งท่านได้มา
หักอะไรดอก
ส่งหนึ่งเมื่อปั่นเมื่อส่งข้าวท่านมา ก่อน เพราะทีมงานเขาก็ท่าน
ก่อนบ่คือหนังก่อนนะ
ไปเฮ็ด
โอ้ยตกแล้ว
อืมเสียดายเนาะ
ไปแล้ว
กินก่อน
ของดีซ้ำ
บ่คือหนังท่าเลย
เบิ่งเด้อสินะทีมทดๆ อืม
คักบ่
อืม
หมดอาหารบ่
เจ้าอยู่
ถ้าต้มไก่ครับ เอาซ่าเอาซ่าเขามาเนาะ
กิน
อืม
อืม
ช่วยใช่ครับ
แห้งคักเลย
กินเลยโง่เนื้อนะ มันต้มไก่มันต้มเป็ดวะ เสือซ่า
ลืมมันไม่ได้นะเดี๋ยวมาจะพืชมันเป็นลายเป็นหัวลูกเขามันห้าว
พี่เริ่มฟ้านะ อยากกินเตอโชว์นี่ ตุ่
เออมันก็ทั้งซอยทั้งกินเนี่ยเพราะว่ามันตอนใหญ่เลยบ่ได้ซอยแต่เอาลงหม้อนะ
อืม
อืมซอยเอา
อ่ะเอามือกล้องนี่นะพี่น้องเป็นแซ่บเท่าใด เบิ่งเด้อ
อุ้ยแจ่มมะกออีก
อืมนะ อืมข้าวเหนียวยัดเฮาแบบนี้กินอยู่ตรงหน้าอี ไม่เหมือนกินข้าวแซ่บ
บรรยากาศร่มไม่โวยเลย
อืม อืมบรรยากาศดี
อืม มา
กินให้ตาลุ้นไปเลย
อืม เอ้ยตากล้องซี่มึงได้วันนี้
อืม
มา
อ่า สมจอยหล่น สมผลทำข่าวทำ มุชม
ส้มชนิดแซ่บ หาทำมักส้มเหรอนะ
อืม แซ่บบ่ ไก่สองตัวกู
ส้มเจ็บมอ
อืมปีหน้าน่ะบ่ค่อยหาค่อยคือเก่านั่นแหละ
โอ้ยไม่มอยู่เก้าแล้ว
อืม อุดมสมบูรณ์
มัน คือค่อยเบานะ
มันซื้อเว้นซื้อซื้อไว้อย่างนั้นนะ แต่ไม่มี
มัน มันมีคนกินเนาะ
มีคอยไม่กิน
ปัดบุญละบ่ อัน ได้เข้าอัน ปั่นมา เฮ็ดแล้วอะ ภายในกล่องอึดเข้าแล้วอะ
ขาย ขาย ขายข้าวเก้า
อ๋อเข้าในชุกขายเมิด
อืม
หย่อเฮอ จูเล็กน้อยได้นี่นะ <laughs> จูมินิเวะนะนี่นะมาตะลินนะมาน้ำหลังมุกินข้าวอิ่มแล้วสุเป็นหักกะมานะ แซ่บบ่พู สดสดเบิ่งดูสดบักคักๆดูนะ เพื่อสดคำใหญ่นะ โอ้เฮ็ดอีเทาะลองดูเทาะสดเบิ่งดูนะ อีสด ภูมิคำข้าวใหญ่เฮ็ดบ่าวผู้ไทยน้อย เบิ่งถ้าเบิ่งบ่าวผู้ไทยน้อยเฮ็ดนะ อืมแซ่บบ่ สดน้ำพร้อมนะผู้นี้มากิน <laughs> กินเนาะ ฮะ มาแต่ลิ้นนะขี้ตมยังติดหูอยู่นะ